เก๋เอาไปลวก เอาไป สักแป๊บหนึ่งอ่ะให้มันแข็งๆมันจะได้ไม่เละเนาะเนี่ยจะได้หั่นง่ายๆไงนี่2 ชิ้นนะ2 ชิ้นก็ประมาณเท่าไหร่ไม่ถึงโลไม่ถึงครึ่งโลหรอกเนี่ย เอามาหั่นความยาวก็ประมาณ1 เซน หั่นง่ายด้วยถ้าเราเอาไปต้มนะเอาไปต้มเอาไปลวกแบบเนี้ยนี่หั่นแล้วมันจะเป็นชิ้นๆแบบเนี้ย หั่นง่าย ตอนแรกตอนก่อนเก๋ก็เอามาหั่นแบบดิบๆเลยนะมันก็จะหั่นยากนิดนึง นี่อันนี้หั่นง่าย <laughs> หั่นง่ายก็เลย ต้มเลยดีกว่าเอาไปต้มให้มันสุกอ่ะ ต้มให้มันสุกสักน้อยหนึ่ง2 ชิ้น ซื้อมา4 ชิ้น ไม่ใช่สิ3 ชิ้น 3 ชิ้นเอาเก็บไว้ชิ้นหนึ่ง เก็บไว้ชิ้นหนึ่ง จะทำ3 อันมันก็เยอะเกินไปนะคะขอบคุณนะคะมาช่วยหั่นหมูกันนะคะคุณอาปูคุณซินี FC คุณอ้ำนะคะ คุณอ้ำอ่ะเก่งมากเลยเนาะเขาก็ไลฟ์ทุกวันแล้วก็มีคลิปลงตลอดคลิปเขาก็น่าดูนะคะใครไปดู บ้านคุณอ้ำนะคะพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นโอ้ย เก่งอ่ะเก๋ไปไม่ได้อ่ะเก๋ไปแล้วเก๋ก็บรรยายไม่ถูก <laughs> คุณอ้ำเก่งมากเลย นี่ ไปกินข้าวคุณบ้านน่านคุณน่านนครนะคะมีหลากหลายเมนูนะคะให้เลือกนะคะแซ่บๆอร่อยอร่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ชายทำกับข้าว <laughs> กินได้หรือไม่ได้คุณน่านบอกว่ากินได้หรือเปล่า <laughs> กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินใช่ไหม ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วนี่โหชิ้นแบบสวย สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ ขอบคุณนะคะ คุณธนัท สวัสดีค่ะคุณธนัทหรือเปล่าหรือว่าอ่านผิดขออ่านเพี้ยนขออภัยด้วยนะคะ ไลค์15ครับ15ไลค์ครับขอบคุณนะคะมากินข้าวกันนะคะรอกินข้าวนะคะรอกินข้าวก่อนนะคะนี่นะคะหมูหั่นแล้วนะคะเพื่อย่นเวลาในการทำนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาติดไฟนะคะติดไฟ ขออนุญาตล้างมือแป๊บนึงนะคะ มือมันเลย มือมันเพราะว่าเราหั่นหมู ขออนุญาตติดไฟเลยนะคะ อุปกรณ์วัตถุดิบครบนะคะ นี่ปลา เขาบอกปลาซื้อใช่ไหมแต่เก๋ไม่รู้ว่าไอ้ปลาคำว่าปลาซื้อนี่มันชื่อปลาหรือว่า <laughs> นี่ เมื่อกี้เขาบอกว่าปลาอะไรนะโอ้ยเขาก็บอกอยู่นั้นเนี่ยเก๋ก็ลืมอยู่แล้วเนี่ย เก๋ก็เขียนอยู่ในนั้นนะ ปลาอะไรคะตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย นี่ตัวมันจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม ตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย เนื้อมันนิ่มดีจังเลย เดี๋ยวเราเอามาทอดกันนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ เก๋ก็จะทอด ถ้าไม่มีเวลาเนี่ยก็ไม่นะคะ ผ่าน <laughs> เดี๋ยวมาติดไฟก่อนนะคะ ติดไฟก่อน ขอบคุณนะคะ <laughs> น้องเอสสวัสดีรอบบ้านนะคะ จากน้องเอสนะคะ คุณยายก็สวัสดีน้องเอสนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามา ติดไฟนะคะ ติดไฟ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊ก เดี๋ยวลืมเสียบปลั๊กนะคะ ใส่น้ำไปเลยนะคะ วันนี้จะไม่ได้ผัดนะคะ จะไม่ได้ผัดไอตัว สามเกลอนะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะคุณ